อี พี นี้เน้นหลักเลย บ้านเดี่ยวควรเลือกแบบไหนถามเป๊กดีกว่านักรีวิว
อ่ะเรานอกจากเป็นนักรีวิวอสังหาคนอาจจะไม่เชื่อถือ แต่เราก็คือดูบ้านมาหลายปีแล้วนะโอเคเราดูบ้านมา
โอเค
หกเจ็ด ปีแล้วทำรายการเกี่ยวกับบ้าน
เลิศโปรไฟล์แน่นมาก
ถามนิดเดียว
ก่อนจะสร้างบ้านเป็นไง
ว่า
ถามนิดเดียว
บ้านเดี่ยวมือสองเนี่ยนะฮะมีข้อดีอย่างไรบ้าง
ก็ถ้าเป็นบ้านมือสองเนาะเราเลือกเพื่อนบ้านได้
อุ้ยจริง สมมุติว่าเราไปเจอข้างบ้านเป็นแพทอ่าเราไปซื้อหมู่บ้านอื่นจ้ะ
แต่ดีกว่าใกล้บ้านคุณเอกกี้นะ
ดีกว่าเยอะค่ะ
จริง
ไม่เป็นไรดิฉันซื้อไว้คนเดียวจ้ะสินทรัพย์มือสองข้อนี้ราคาเท่าไหร่ฮะ
ผิดบ้างก็ได้นะพี่เป๊ก
ไม่เอาไม่ถูกเลย
พี่เป๊กผิดบ้างก็ได้นะคะ
เป๊กตอบไปจ้ะ
โทษนะ
เดี๋ยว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 รอรอก่อน
โทษนะ อันเนี้ยเราไม่ได้แบบ
อ๋อเราไม่ได้รางวัลเลยเหรอ
เราไม่ได้อะไร
เราไม่ได้บ้านเหรอ
ลูก
โธ่เอ้ย
งงมากคำนวณแล้วคำนวณอีก
ขอต้อนรับทุกท่านนะฮะเข้าสู่ Sam Presents นะครับ I Say Yes อสังหานี้พี่ว่าใช่นะฮะถ้าคุณสนใจอสังหามือสองนะฮะไม่ว่าจะเป็น location ที่ yes หรือว่าราคาที่ yes นะคุณติดตามรายการของเราเลยนะฮะจะซื้อไปลงทุนนะฮะทำกำไรต่อ หรือว่าจะซื้ออยู่เองได้เลยฮะและวันนี้นะฮะอยู่กับเราแน่นอนนะฮะผู้เชี่ยวชาญจากแซมนะครับพี่หนุ่ยครับสวัสดีครับพี่หนุ่ย
สวัสดีครับ
นะฮะท่านต่อไปนะฮะเป็นสินแสที่ทุกท่านรู้จักดีนะฮะบางท่านไม่รู้จักต้องรู้จักจากรายการของเราเลยนะฮะ
ค่ะ
ใช่ค่ะอาจารย์สินแสเป็นหนึ่งฮะ
คุณขาฉันมี
สวัสดีค่ะ
นี่
อะไรฮะ
ฉันมีฐานชื่อเสียงอยู่แล้วนะ
ค่ะ
ไม่มันต้องมีคนที่รู้จักบ้างแต่ว่าจะรู้จักจากรายการของเราท่านต่อไปนักรีวิวอสังหาเธอ
นักเรียน
เขาเป็นนักรีวิวตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ให้ status ฉันอย่างนี้เลยเหรอวันนี้
ใช่จ้ะคุณเป๊กเปรมณัชฮ่
นักเรียน
ครับผมสวัสดีครับ
า อ่าท่านต่อไปเป็นคุณแม่สุดแซ่บนะฮะเธอดูชุดเขา
เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้
กางไม่ได้ใช่ไหม
อุ๊ยกลางก็คือ นึกว่าเพิ่งออกจากผับเมื่อคืน
คุณแพท ณปภา วันนี้มาพูดคุยเรื่องของอสังหา
ค่ะ
แสดงว่าสนใจอสังหามือสองที่อยากจะซื้อให้น้องเรซซิ่ง
ใช่ จริงๆ ไม่ได้ตั้งใจจะซื้อให้ลูก เพราะอยากให้ลูกอยู่กับเราไปตลอดชีวิต
โอ้โห
อุ้ยถ้าเธอไม่ซื้อตอนนี้เธอซื้อในอนาคตไม่ได้แล้วนะ
แต่ finally แล้วเขาต้องมี
อ่าอ่า
จริง
ยังไงเขาก็ต้องมี ล่าสุดยอดนี่จะหกขวบก็คือขอห้องแยกแล้ว
อุ้ยเขารำคาญแม่ใช่ไหม
ใช่เขาก็อะไรย่า
เป็นเทรนด์สมัยใหม่หรือเปล่าเด็กต้องการความเป็นส่วนตัวเดี๋ยวนี้
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
เขาบอกว่าเขาอยากได้ห้องแยกไว้ stream เกม
อ๋อ
อ๋อ อ้าวตอนแรกนึกว่าห้องแยกนึกว่าไป stream ซาวน่าไม่ใช่
เพื่ออะไรคะ โทษนะคะคนนี้เขาเป็นใครคะ
นี่พิธีกรค่ะ
พิธีกรอสังหา
ใช่เธอสนใจเรื่องบ้านเดี่ยวใช่ไหมจะซื้อให้เรซซิ่งใช่ไหมเธอก็บอกฉันสิเดี๋ยวฉันจัดการให้นี่
เพื่ออะไรก็คุณหนุ่ยอยู่ตรงนี้
อ๋อฉันเป็นพิธีกรให้เกียรติฉันด้วย เพราะฉะนั้นเหมาะมากที่แพทมา อี พี นี้
อ่า
อี พี นี้เน้นหลักเลยบ้านเดี่ยวควรเลือกแบบไหนปรบมือค่ะ
ไม่ไม่ ถามซ้ำทำไม
ใช่
ดิฉันก็พูดออกไปแล้วเออบ้านเดี่ยวคุณเลือกแบบไหนเพื่อนก็ถามพี่หนุ่ยไปแล้ว
ก็คือเขาตัดตรงนี้ออกเดี๋ยวตัดตรงนี้ข้าม <laughs> ถามเป๊กดีกว่านักรีวิว
อ่ะเรานอกจากเป็นนักรีวิวอสังหาคนอาจจะไม่เชื่อถือแต่เราก็คือดูบ้านมาหลายปีแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนคนเชื่อถือไม่เชื่อถือจะเชิญคุณมาได้ยังไง
คุณเชื่อถือใช่ไหม ก็เนี่ยตั้งแต่บัฟกันมาตอนแรกเนี่ยหรอคุณคือนักรีวิวอสังหาเหรอก็เลยต้องปูก่อนว่าโอเคเราดูบ้านมา
เสียเซลล์เลย โอเค
หกเจ็ด ปีแล้วทำรายการเกี่ยวกับบ้าน
เลิศ
แล้วตอนนี้เป็น developer เองก็ทำโครงการบ้านขายเองไปออกแบบโครงการบ้านให้คนอื่นแล้วก็เป็นที่ปรึกษา
อุ้ยเลิศอ่ะ เออ โปรไฟล์แน่นมาก
ถามนิดเดียว
ก่อนจะสร้างบ้านเป็นยังไง
ว่า
ถามนิดเดียว
ไม่ไม่ไม่
มาอาสกิดอ่ะ
เธอ หมดเวลาแล้วติดตาม
ประมาณนี้
อี พี ต่อไปแล้วก็จ่ายค่าตัวเพิ่มด้วย
ไม่งั้นคุยกันเล่นโอเคบ้านเดี่ยวถ้ากระชับเลยเนี่ยผมว่าเลือกคืองบประมาณก่อนแล้วเราไหวที่เท่าไหร่เจ้าของโครงการ น่าเชื่อถือน่าไว้ใจขนาดไหนเขาทำกันมากี่ปีแล้ว
อืม
แล้วก็เรื่องทำเลก็ต้องดูด้วยไปเช็คประวัติเขาด้วยว่าก่อนหน้านั้นพื้นที่ตรงนี้เป็นแบบคลองหรือเปล่าถ้าเขามาถมดินมีสิทธิ์จะทรุดง่ายที่สำคัญก็คือในเรื่องของไลฟ์สไตล์ถ้าต้องการแบบวางไว้ในอนาคตเลยว่าห้าห้องนอนหกห้องน้ำพื้นที่ห้องนอนเล็กๆก็พอแต่คุณใช้
อืม อ๋อ
common area ตรง ส่วนกลางบ่อยหรือว่าอยากจะมีสวนที่ไว้เลี้ยงหมาเลี้ยงน้องจิงโจ้อะไรเงี้ยก็แล้วแต่ <laughs> ใช่
น้องจิงโจ้ใครจะเลี้ยง
ก็แล้วแต่สำคัญคือไลฟ์สไตล์ของคนว่าเฮ้ยเรามีความสุขไหนเรารู้สึกว่าเราจะใช้ชีวิตยังไงต่อไปในอนาคตเพราะว่า
ไงต่อ ถูกต้อง
ในการซื้อบ้านเดี่ยวผมว่ามันก็เรียกว่าแทบจะครั้งหนึ่งในชีวิตอะ
อ่า
เนอะ
ที่
ใช่
บางคนแบบมีเงินเท่านี้
จะใช้ที่ตรงนี้แบบ เงินก้อนแค่นี้
ก็เดียว
คุณจะ ลงทุนกับมันขนาดไหน
สมมติว่าถ้ามีพื้นที่เนี่ยตัวเมืองเนี่ยมันก็จะราคาสูงณตอนนี้มันหายากถูกมาแล้วบ้านใหม่ตอนนี้ราคาสูงมาก
ใช่
สูงมาก
เพราะนั้นเรามาดูอสังหามือสองดีกว่าถามอาจารย์หนุ่ยดีกว่านะคะอสังหามือสองบ้านเดี่ยวมือสองเนี่ยนะฮะมีข้อดีอย่างไรบ้าง
ก็ถ้าเป็นบ้านมือสองเนาะอันแรกเนี่ยเราเลือกทำเลได้นะทำเลเนี่ย หลากหลายอันที่สองก็คือว่าตัวบ้านมือสองเนี่ยเราไปดูเนี่ยเราเลือกเพื่อนบ้านได้
อุ้ยจริงสมมุติว่าเราไปเจอข้างบ้านเป็นแพทอ่าเราไปซื้อหมู่บ้านอื่นจ้ะ
ก็ดีจ้ะจะได้โกยตรงนั้นให้หมดจะได้ไม่ต้องมีใครมาอยู่
ซื้อให้หมดเออเลือกเพื่อนบ้านได้
น้องแพทคะแต่ดีกว่าใกล้บ้านคุณเอกกี้นะ
ดีกว่าเยอะค่ะ
อุ้ย
จริง
ไม่เป็นไรดิฉันซื้อไว้คนเดียวจ้ะ
โอ้ย
แล้วยังไงต่อเลยครับ
อ๋อขอบคุณมากจ้ะพิธีกร
ก็อันแรกเนี่ยก็คือทำเลเนาะเลือกได้อันที่สองก็คือเพื่อนบ้านเลือกได้แล้วก็ตัวขนาดพื้นที่เนื้อที่ดินนะครับตัวสิ่งปลูกสร้างเองเนี่ยเนื้อที่ใช้สอยเนี่ยมันมากน้อยแค่ไหน
อ่าพี่ ครับ อืม
ถ้าเราเนี่ยเผื่ออนาคตครอบครัวขยายเผื่อลูกโตเหมือนคุณแพทเนาะอาจจะเลือกตัว
เนอะ มีลูกสะใภ้อีก
บ้านบ้านที่มีบริเวณเยอะๆมีเนื้อที่ดินเยอะๆหน่อยแล้วก็พอลูกโตเนี่ยก็ปลูกบ้านให้อยู่ในรั้วเดียวกันเพื่อความเป็นส่วนตัวแล้วก็อยู่อยู่ด้วยกันได้เป็นครอบครัวนะครับ
นี่ แพทฟังแล้วได้ประโยชน์มากๆเลยแพทคิดว่าจะซื้อที่ดินสักกี่เอเคอร์ดีคะ
โอเคก็ดี
แพทอะพลาดแพทไม่ได้สนใจเรื่องอสังหาเลยเพราะว่าตัวเองอะโชคดีตรงที่ว่า
อืม
ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีคุณย่าเนี่ยแกเป็นคนชอบซื้อที่แล้วทุกวันนี้ที่มีที่ซุกหัวนอนเนี่ย
อืม โอ้
ค่ะ
เพราะแกเนี่ยไปซื้อ
และตอนนี้ก็มีคือมีเป็นร้อยร้อยไร่ตอนนี้ของคุณของ
อ๋อซื้อไว้ก่อน
เกือบไร่ค่ะ
คุณย่า
เกือบไร่
เฮ้ยเกือบไร่ก็ยังด
เธอีจ๋าเกือบไร่อยู่ตรงพระรามสามตรงที่ออกไปแล้วเป็นทางด่วน
เฮ้ย เป็นพี่นะ
แล้วอยู่ตรงข้าม Terminal Twenty One อย่างเงี้ย
เฮ้ยตอนนี้เพิ่งเปิดใหม่
แล้วอยู่ใกล้กับแม่น้ำกับเอเชียทีคมัน
เฮ้ย
เฮ้ย
คือ the best แล้วอ่ะ
ให้แม่ให้ย่าเซ็นโอนเลย
อ๋อโอนแล้ว
โอนแล้วด้วยครับ
อ๋อแล้วด้วย
ใช่
ขายเลย
เพื่อ
อ๋อคือเก็บยาโอ้ยแล้วเกือบไร่ตรงนั้นน่ะ
อาจารย์
work มากเลยนะ
เกือบเกือบไร่แต่ว่ามันก็จะเป็นแพทก็คงรอพัฒนาไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
โอ้จริง ที่ทำอาจารย์เป็นหนึ่งบ้างนะคะเคยได้ยินมาว่าบ้านเดี่ยวสองชั้นเนี่ยปกติบันไดเนี่ยเขาจะเป็นเลขคู่
สิบสามสิบสี่นับขึ้นไปต้องเป็นเลขคู่นะหรืออะไรเลขคี่
อืม
ต้องให้อาจารย์
อะไรเงี้ย
เออ
ท่านผู้ชมขาและทุกคนฟังดีๆนะ
ชี้แจงแล้ว
ตั้งใจฟังนะคะ
ตั้งใจฟังค่ะโอเคจบแล้วค่ะ
ยัง
เอายังเหรอคะโอเค
อาจารย์
พูดเร็วไปครับอาจารย์
อาจารย์ อาจารย์สตาร์ทรถแล้วกลับบ้านได้เลย
เราไปกลับพร้อมกันไหมโอเคท่านผู้ชมต้องบอกแบบนี้นะคะจริงๆแล้วเลขคู่เลขคี่ไม่มีผลในเรื่องของบันไดในเรื่องของบ้านคุณนับยังไงก็ได้เลขคู่หรือเลขคี่จริงหรือไม่คุณจะนับจากพื้นล่างหรือไปตรงชานพักคุณจะ
ไม่ได้
อ๋อ
นับยังไงอะ
ก็นับจาก step ที่มีบันไดขึ้นมา
อ่า step แรกไหม
แล้วพอไปตรงแล้วพอไปตรงบริเวณชานพักมันก็ต้องเป็นอีกหนึ่งถูกไหมดังนั้นเนี่ยเลขคู่เลขคี่ไม่มีผลสบายใจได้ค่ะแต่ในการที่คุณจะซื้อบ้านสำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของบันไดเศรษฐีและบันไดยาจกอ่า
อุ้ยคืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
อยากรู้ละสิอยากรู้
คืออะไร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 
อยากรู้ใช่ไหมคะอยากรู้ใช่ไหม
คือเราก็ต้อง
คืออะไร
เราก็ต้องหยุดเราก็ต้องหยุด
คุณเอกกี้ คุณสนใจฉันหน่อยสิคะเออ
อ๋อ เป็นยังไงคะ
บันไดเศรษฐีเป็นแบบนี้ค่ะเมื่อเราซื้อเนี่ยค่ะเราเอาเท้าเนี่ยนาบกับตัวหน้าบันไดขั้นแรก
เท้าซ้ายหรือเท้าขวาคะอาจารย์
เอามีเหตุผลกำลัง
อยากรู้อยากรู้
ใช่ไหม
ถาม
อยากรู้อยากรู้อยาก
ใช่ป่ะถูกป่ะว่าคือ
ท่านผู้
รู้อยากรู้
อะไรอ่ะ
ชมดูสิคะคุณต้องให้โอกาสฉันนะคะ
ถามแทนคุณผู้ชม
คุณผู้ชมก็คงถามว่า
ฮะ
จริง
เท้าซ้ายเท้าขวาคะ
เออ ท่านผู้ชมถามอีกว่าเท้าหน้าหรือเท้าหลังคะ
อ่ามีเท้าเดียวเท้าด้านหน้า
คุณบูลลี่ฉันอยู่นะคะคุณมองฉันเป็นช้างเหรอคะมีเท้าหน้าเท้าหลังอ่ะ
ไม่อุ้ย no oh no
คุณบูลลี่นะ
the drama you
ทำไมทำไมทำไมครับทำไมคะ
เราสรุปกับเมื่อกี้ดีกว่า
หยุดจงหยุดเดี๋ยวนี้จงฟังฉันก่อนเดี๋ยวฉันลืม
อาจารย์อาจารย์บอกมีอาจารย์ลืมด้วย อาจารย์ มันมีลืมได้ด้วยเหรอ
มันต้องเลยเจอพิธีกรอย่างคุณไง
อ๋อโอเคค่ะขอโทษค่ะ
คือไม่ว่าจะเป็นเท้าซ้ายเท้าขวาทาบได้หมดค่ะวิธีการแบบนี้เมื่อเราทาบตรงบันไดถ้าเกิดในกรณีที่ส้นเท้าเหลือมาจากตรงหน้าบันไดแสดงว่าเป็นบันไดยาจกอยู่และมีปัญหาไม่มีเงินเก็บแต่ถ้าเกิดในกรณีเลื่อนไปหน่อยนะคะแล้วก็ตรงบริเวณใดต้องเหลือประมาณ
แล้ว
ครับ
สัก หนึ่งคืบหรือสองคืบค่ะอันนี้เรียกว่าบันไดเศรษฐีคุณฟังดีๆนะดังนั้นเนี่ยโดยส่วนใหญ่เราต้องเอาเท้าเนี่ยไปทาบบันไดขั้นแรกเพื่อดูว่าเป็นบันไดยาจกหรือเศรษฐีแต่ถ้าในกรณีคุณชอบบ้านหลังนี้คุณสามารถเพิ่มหน้าบันไดขั้นแรกให้เลยส้นเท้าเป็นบันไดเศรษฐีได้อยู่ยังไงก็ร่ำรวยค่ะนี่คือเรื่องบันไดจบนะคะ
โอเค อ่า
เฉพาะขั้นแรก
ขั้นแรกเท่านั้น
บันไดขั้นแรกก็คือความกว้างถูกไหม
ถูกต้องค่ะ
เออก็พูดจ้าว่าความกว้างก็คือจบแล้วไง้ก็
โอ ย
อ้าว
ไม่ต้องทาบทาบทาบแล้วมองไง
คุณเอกกี้โทษนะคะคุณหาเรื่องฉันใช่ไหม
เปล่าค่ะฉันอธิบายแทนคุณผู้ชม
เดี๋ยวฉันจะแบ่งยาให้กินสองเม็ด
ความกว้างความกว้าง
โอ
ถามแพ้ทบ้างอนาคต in the future ต้องการขยับขยายบ้านจะเลือกบ้านแบบไหน
อุ๊ยคือใจอยากให้ลูกอยู่แถวเดียวกันคือเรารู้สึกเราอยู่แล้วลงตัว คือตรงนั้นอยู่ดีๆก็เจริญขึ้นมาจากตรงนั้นมันเคยเป็นสวนถ้าใครเคยรู้คือแถวเจริญกรุงเจริญราษฎร์เนี่ยเจริญกรุง
ค่ะ
ไม่ไกลจากบ้านฉันฉันเข้าใจดี
มันเคย มันเคยเป็นสวนมาก่อน
สวนกันหมดเลยคือเขาเป็นผู้ดีเก่าที่เป็นบ้านติด
เออ
อ๋อเป็นบ้านติดน้ำ
น้ำ พอบ้านติดน้ำเนี่ยจะเป็นผู้ดีเก่าแต่ว่าตอนนี้ความเจริญย้ายมาที่โซนสยามหรือทองหล่อ่
ใช
ฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยก็ มันมันก็ยังราคาขึ้นอยู่ดีอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ก็เลยแบบอยากได้แถวนั้นอยู่ดีก็กำลังอยากได้บ้านมือสองเพราะสร้างพูดตรงนี้ว่าไม่ไหว อยู่ใกล้ๆเราแล้วก็อยากให้เขาไปมาหาสู่กับเราได้เพราะเวลามีเหตุอะไรอ่ะ
มาถึงกัน
เขาช่วยดูแล
เขาถึง
ได้
กันได้
เขาถึงตัวเราเร็วมากอะไรอย่างเงี้ยเลยอยากได้ feel นั้น
นี่เพราะฉะนั้นดีเลยนะฮะบ้านเดี่ยวมือสองก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับให้กับคนที่อยากมีบ้านเนี่ยได้ประหยัดทั้งเงินและอาจจะได้ทำเลดีๆด้วยนะครับ ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมาทายราคาของอสังหามือสองจากแซมของเรา ไปกันที่ข้อแรกเลยนะครับบ้านเดี่ยวที่โครงการนะฮะเศรษฐสิริวงแหวนรามอินทราเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้น เนื้อที่ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสอง ตารางวานะครับหน้ากว้าง ยี่สิบสองจุดห้า เมตรมีสามห้องนอนนะแล้วก็สามห้องน้ำในบ้านนี้แบ่งเป็นสัดส่วนอีกเยอะมากเลยเป็นบ้านแปลงมุมนะครับติดถนนสองด้านพื้นที่สวนรอบบ้านเนี่ยเยอะมากคุณดูสิ
อื ม
อืม
ทำเลติดถนนวงแหวนตะวันออกนะครับเชื่อมต่อถนนเสรีไทยวิฉันไปบ่อยเล่นเทนนิสแถวนี้
ใหญ่โต
ถนนรามอินทราด้วยถนนรามคำแหงแล้วก็ถนนพระรามเก้าด้วยคน
ซื้อสิอาจารย์
อาจารย์ภาคอยู่
อ๋อ
อาจารย์ภาคอยู่ ทุกคนคิดว่าสินทรัพย์มือสองนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อะอยู่ตรงโซนไหนอะไอ้วงวงแหวนรามอินทรา
รามอินทรา
ใกล้ๆแฟชั่น
อ่ะใกล้ๆแฟชั่น
เอออยู่
ใกล้ๆแฟชั่น
ย่านนั้นย่านมหาเศรษฐีอยู่ค่ะ
ใช
ใช่
่
ฉันขอแก้ตัวสั้นๆได้ไหมท่านผู้ชมขาดิฉันเนี่ยเป็นหมอดูฮวงจุ้ยนะคะดังนั้นเรื่องตัวเลขเนี่ยฉันทายผิดไม่แปลกค่ะมีหลายคนรายการออกไปเขาคอมเมนต์มาหาดิฉันค่ะว่าอาจารย์ขาทำไมทายตัวเลขไม่ถูกเลยดิฉันดูบ้านไม่ได้ดูตัวเลขค่ะเลยไม่ทราบนะครับคุณ
ได้ ว่า อุ้ยอาจารย์ อี พี นี้เป็นอาจารย์แก้ตัวจ้ะ
จริงขออนุญาตนะฮะซึ่งครั้งนี้เผื่อจะผิดอีกคุณขานะคะ
ตอบยังคะคุณอาจารย์และเสร็จ
คุณแพทย์จะเพิ่งค่ะคุณจะเพิ่งให้ใครดูนะคุณห้ามคุณห้ามให้ใครดูเด็ดขาดเดี๋ยวเขาก๊อปคุณนะคุณคุณเดี๋ยวเขาก๊อปคุณ
อย่ามาเจ็ดล้านสองแสนนะ
ใช่จ้ะ
โอ้ย
เขาห้ามก๊อปคุณขาเข้าใจไหม
นี่นักวิเคราะห์สังหา
แต่เขาวิเคราะห์อยู่
ลบอยู่นั่นน่ะลบแล้วก็พิมพ์แล้วก็ลบแล้วก็
อันนี้ไม่ถูกจะนำมา
ไม่ใช่แบบหา
พิมพ์
มาดิฉันนำให้
กดปุ่มไม่ใช่นะ
มาดิฉันนำให้
อ่าตอบเรียบร้อยแล้วอาจารย์ตอบว่าเจ็ดล้านสองนะฮะ
ใช่ค่ะ
อาจารย์เป๊กนะฮะตอบว่าเก้าล้านส่วนอาจารย์แพทนะฮะเจ็ดล้านจ้ะ
เก้าล้าน
และราคาสินทรัพย์ที่ yes ที่สุดนะฮะ คือ
อาจารย์เป๊กเหรอ
ใคร
เก้าล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท ผู้ที่ตอบได้ yes ที่สุดในข้อนี้ก็คือคุณเป๊กครับผม
ปุ๊กปุ๊กปุ๊กครับปุ๊ก
อุ้ยทายห่างเป็นเพียงแค่เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทเท่านั้นเอง yes ที่สุดเลยอ่ะ ฮ่าอาจารย์ก็ผิดเหมือนเดิมจ้ะ
ไม่สิจริงๆฉันจะเขียนเก้ากว่าฉันเกรงใจเขา
<laughs> ไม่อาจารย์บอก
เออ ทีนี้ถาม
อย่าลอกนะ
ถามอาจารย์ก่อนลักษณะฮวงจุ้ยของบ้านหลังนี้เป็นอย่างไร
อันดับแรกเลยลักษณะฮวงจุ้ยแบบนี้ถือว่าดีคุณดูฝั่งซ้ายมือมีสนามเห็นไหมฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าฮวงจุ้ยถือว่าดีเราสามารถจะวางน้ำเพื่อกระตุ้นทรัพย์ตัวเลขเป็นแบบนี้นะคะเลขเก้าคือการก้าวผ่านจากเรื่องร้ายกลายเป็นเรื่องดีค่ะแล้วเก้ามีถึงสองตัวด้วยกันแสดงว่าจะมีสิ่งอะไรก็ตามจะทำให้คุณผ่านทุกเรื่องราวที่ดีที่สุดเลขสามคือทางเลือกที่ดีไม่เจอทางตันค่ะเลขเจ็ดคือธุรกิจการค้าที่ดีปิดท้ายด้วยเลขสามภาพรวมของตัวเลขเนี่ยก็เปรียบเสมือนก้าวผ่านเรื่องร้ายๆและกลายเป็นเรื่องที่ดีตัวเลขนี้ดีมากนะคะ
เออ อื ม โอ้ ต้องซื้อแล้วแหละ
คุณบอกใครคะคุณ
บอกคุณผู้ชม บอกคุณผู้ชมเผื่อคุณผู้ชมหาอยู่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเราก็ทำเลแล้วก็เป็นสัตว์เป็นส่วนด้วย
นะคะเออ นี่ถามนักวิเคราะห์สิอืม
ทำเลยังดีมาก
เออเป็นไงหลังนี้
คือในในมุมของรามอินทราแล้วถ้าถ้าอาจารย์บอกเส้นนั้นนะคือตรงแฟชั่นนะมันจะมีถนนที่มันเข้าเมืองแล้วก็ทางด่วนตัดปุ๊บยาวเลย่
ใช
เนอะ
ฉะนั้นตรงนั้นมันจะรู้สึกว่าอยู่ง่ายไหมถ้าใครไม่เคยอยู่จะคิดว่ามันไกลแต่จริงๆพอลองใช้ชีวิตแล้วมันมันถือว่าใกล้
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเข้าเมืองอ่ะ
ในเมืองเหมือนกันแล้วก็ทำเลได้บ้านสวนให้น้องแมวน้องหมาวิ่งเล่นกันด้วย
เออ
อ่า
แล้วพื้นที่ร้อยกว่าตารางวาผมว่าคุ้มมากถ้ามันเทียบกับในเมืองเลียบด่วนใกล้ๆเลียบด่วนเอกมัยเนี่ยถ้ามันจะได้แค่ทาวน์โฮมผมว่าแบบนั้นราคานั้นก็ประมาณแปด
ราคานี้ไม่ได้
อืม
ล้านแล้ว
ใช
ครับ
่
ฉะนั้นถ้าขยับไปหน่อยของจริงตอนนี้ผมว่าถ้ามือหนึ่งก็น่าจะประมาณสิบสาม สิบสี่แต่ถ้ามือสองอาจจะลดมาประมาณนี้ได้ก็เลยคิดว่า
อ่า
ไม่แล้วนี่โครงการโครงการ
น่าประมาณเก้าล้าน
developer แบบชนะเลิศ
เชื่อเชื่อ
ใช
ด้วยนะ
เชื่อถือ่ได้ด้วย
เออ อย่างเงี้ยต้องมีการ renovate อะไรอีกเยอะไหมฮะ
คือเนี่ยมันมีพื้นที่ข้างนอกบ้านเราสามารถทำสวนได้เป็นสวนครัวเพราะตอนนี้คนเน้นออร์แกนิกจะ
เออเนี่ย renovate
ใช่ใช
ทำสวนครั่วหรือทำ glass house บ้านแบบแคคตัสก็ได้แต่ข้างใน
ด้านข้างทำสระว่ายน้ำได้นะคะลู่เดียวจ้ะ
ทำสระว่ายน้ำได้ด้วยอันนี้
เออ
ที่จอดรถพอดีสักสองคันสามคันได้อยู่เนาะ
ได้อยู่นะเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยคุณเนี่ย
ใช่ผมว่า สามารถเปลี่ยนอะไรได้เยอะ
พี่หนุ่ยครับสินทรัพย์นี้ถือว่าน่าสนใจขนาดไหนพี่หนุ่ย
ก็ด้วยทำเลเนาะอันแรกเนี่ยเข้าออกไปมาหาสู่หรือว่าจะเดินทางไปไหนเนี่ยสะดวกที่สำคัญเนี่ยใกล้รถไฟฟ้าทั้งสีส้มแล้วก็สีชมพู
อ๋อมีเส้นใหม่
นะครับที่ที่จากบ้านไปเนี่ยก็ไม่ไกลนะครับ
อุ้ยดีอ่ะ
แล้วก็แบรนด์นี้เนี่ยแสนสิริ นะการันตีได้
ค่ะ
ว่าคุณภาพบ้านเนี่ยก็เกรด A แหละผมว่านะ
ครับ
แล้วก็ด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นแปลงใหญ่แล้วก็อยู่หัวมุมหลังมุมนะครับร้อยวาเนี่ยทำอะไรได้เยอะนะทำอะไรได้เยอะอย่างที่คุณเป๊กว่าเมื่อกี้นี้
อืม
หัวมุมด้วยนะอาจารย์เนาะ
ใช่ก็คิดว่าคุ้มค่านะครับหลังนี้ถ้าได้ไปครับ
ไม่แล้ว location นี้ใกล้โรงเรียนใกล้โรงพยาบาลด้วย
ใช่ลงทุนปรับ
เออ
renovate หน่อยสักประมาณล้านสองล้านผมว่าอยู่ได้แล้ว
เบาๆข้อแรกคุณเป๊กก็นำไปก่อนหนึ่งคะแนนนะฮะ
ค่ะ
ข้อที่สองครับเราจะไปกันที่บ้านเดี่ยวโครงการ The Star Estate พัฒนาการ หกสิบเก้า เข้ามาหน่อย
อื
อ่า
มพัฒนาการค่ะ
นะฮะ อยู่ห่างจากถนนพัฒนาการเพียงห้าร้อยแปดสิบเมตรเท่านั้นเองในหมู่บ้านนี้มีทั้งหมดห้าสิบเจ็ดยูนิตนะครับหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวสามชั้นนะคุณผู้ชมเนื้อที่ หนึ่งร้อยสองจุดห้า ตารางวา มีห้าห้องนอนหกห้องน้ำทุกห้องมีห้องน้ำในตัวไม่ต้องใช้กับใครเลิศที่ดินด้านทิศเหนือติดถนนกว้างประมาณยี่สิบเมตรจอดรถได้หลายคันเลยมีระบบรักษาความปลอดภัยนะฮะยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่พอ ตลอดชาติเลยจ้ะนะฮะ
โอ้โห
คลับเฮาส์สระว่ายน้ำมีอีกนะฮะฟิตเนสอีกผู้ชายว่ายกันเพลินเลย
อ่า
นะฮะคิดว่า
ห้องน้ำดี
สินทรัพย์มือสองข้อนี้ราคาเท่าไหร่ฮะ
ฉันว่าน่าจะประมาณนี้นะ ถ้าผิดฉันจะเลิกเป็นตุ๊ดเลยนะฉันบอกไว้ก่อน
ไม่ได
โอ้ย
้
ไป
ฮะ
อาจารย์
ล้านสี่เหรออาจารย์
อาจารย์สูตรหายไปตัวหนึ่งโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อาจารย์ขายล้านสี่จากกูซื้อเลยนะ
ผิดบ้างก็ได้นะพี่เป๊ก
ไปเอาไปถูกเลย
พี่เป๊กผิดบ้างก็ได้นะคะ
เป๊กตอบไปจ้ะ
โทษนะ
เดี๋ยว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 รอรอก่อน
โทษนะอันเนี้ยเราไม่ได้แบบ
อ๋อเราไม่ได้รางวัลเลยเหรอ
เราไม่ได้อะไร
เราไม่ได้บ้านเหรอ
ใช่ใช่ใช่
รู้
โธ่เอ้ย
งงมากคำนวณแล้วคำนวณอีกนึกว่ารายการถ้าชนะเราได้บ้านหลังนึง
เอออยากทำอะไรกันอย่างนั้นนะพี่หนุ่ยอยากเล่นด้วยนะ
แถมรถก็ยังดี
ให้บ้านอ่ะอามาอาจารย์เป็นหนึ่งนะฮะตอบว่าสิบสี่ล้าน
อาจารย์เป็นเป๊ก
เป๊กตอบว่าสิบหกล้านนะฮะ
อาจารย์เป็นแพท
อาจารย์เป็นแพทตอบว่าสิบเอ็ดล้านและราคาสินทรัพย์ที่เยสที่สุดคือ ว้ายสิบห้าล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาท
ไม่น่าเชื่อ
เป๊ก
เดี๋ยว
เธอคือนักวิเคราะห์
เลย
เดี๋ยวใครถูก
เป๊กถูกไง
ฉันไง
เธอจะห่างกับเขาอีก
ห่างไปเก
เธอสิบสี่
เธอตัวเลขเธอ
ิน
อันนี้อีกนิดเดียวจะถึงสิบหก
ไหวไหมอะ
เธอแอบดูฉันเมื่อกี้
ราคานี้ถือว่าถูกมากนะและผู้ที่ทายราคาสินทรัพย์มือสองข้อที่สองนี้ได้ yes ที่สุดคือเป๊กห่างไปแค่ สองแสนหนึ่งหมื่น บาท ข้อที่สามไม่ต้องเล่นแล้วเพราะไม่มีใครสู้ได้แล้วล่ะ
ได้ห้องนอนห้องน้ำแล้วเสร็จแล้วได้บ้านใช่ไหม
เอาถามคุณหนุ่ยค่ะ
บ้านมือสองอาจารย์ครับ
ถามคุณหนุ่ยค่ะ อาจารย์เป็นหนึ่ง
จริงๆต้องบอกบ้านหลังนี้เนี่ยดูในภาพรวมถือว่าดีนะแต่อาจารย์เชื่อว่าบ้านหลังนี้เนี่ยอาจจะผิดอยู่นิดนึงก็คือเรื่องน้ำอยู่ฝั่งขวาเพราะ
ยังไง น้ำ
ต้องอยู่
ว่าขวาธาตุ
ต้องอยู่ฝั่ง
ซ้าย
ไฟซ้ายธาตุน้ำดังนั้นเหมือนกับน้ำเนี่ยเขาวางผิดอยู่ฝั่งขวาซึ่งถ้าปรับใครเป็นเจ้าของใหม่รวยรับทรัพย์เลยนะให้กลบน้ำจากฝั่งขวามาเพิ่มอยู่ฝั่งซ้ายมือถือว่าจะดีแล้วเมื่อกี้เหลือบเห็นตัวเลขค่ะ
ท่ามกลางบ้านด้วย
หกสิบหกทับห้าสิบแปด
เห็นไหม
Yes
คุณขาห้าสิบแปดคือฐานทรัพย์ถุงทรัพย์ที่ดีหกอย่างที่บอกเป็นหกเนี่ยเป็นตัวเลขของอำนาจบารมีหกมีถึงสองตัวด้วยกันถ้าเป็นข้าราชการหรือตำแหน่งราชการถือว่าจะเลื่อนขึ้นถือว่าดีส่วนห้าคือความสุขแปดคือการเงินที่ดีภาพรวมคืออำนาจการเงินและมีความสุข
นี่พี่หนุ่ยสินทรัพย์นี้ถือว่าน่าสนใจขนาดไหน
บ้านหลังใหญ่เนาะ ร้อยวา ห้านอนหกน้ำ
เนี่ย
ราคาเนี่ยเบาๆมากเลยไปไหนมาไหนก็สะดวก พัฒนาการเอ่ยศรีนครินทร์เอ่ยมอเตอร์เวย์ชลบุรีทางด่วน ไอ้พระรามเก้านะครับสบายๆใกล้แอร์พอร์ตลิงก์ถ้าครอบครัวมีลูกนะครับก็เตรียมอุดมพัฒนาการก็อยู่ใกล้ๆกันไม่ไกล
โอ้ยใกล้มากจริงๆ
คุ้มไม่คุ้มเนี่ย บอกแค่นี้ว่าสเปคเนี้ยมีหลังเดียวนะในนี้
อุ้ย
ที่เหลือเนี่ย ยี่สิบ บวกบวกอันนี้ลองไปดูได้
หมายถึงในโครงการนี้ใช่ไหมครับเขาขายกันอยู่
นะครับใช่ครับ ใช่ครับ
อุ้ยเธอคุ้มมาก
อืมแล้วผมดูแล้วในมุม renovate เนี่ยก็คือเมื่อกี้ห้าห้องนอนอะไรเงี้ยสามารถทุบออกได้เลยถ้าอยากจะได้พื้นที่กว้างมากขึ้นเพราะเมื่อกี้ตรงโซนครัวเนี่ยอยู่ติดสวนอยู่แล้วมันสามารถทำ
โอ้
double volume ให้มันเพิ่ม space ขึ้นมาแล้วพอขยายออกมาบ้านก็ดูแบบเหมือนโฉมใหม่ไปเลยอ่ะผมว่ามันเปลี่ยนได้ไม่ยากในในมุมต่างๆที่มันมี
อืม
green space อยู่รอบๆเนี่ยมุมเนี่ยผมว่ารู้สึกว่ามันใช้ใช้งานต่อได้
สภาพดีด้วยนะ เนี่ย
ถ้าจะจองต้องโทรหาใครคะ
นี
โอ้ยอาจารย์รว่ยอาจารย์ริชอะ อาจารย์ริชเชีย
<laughs> เฮ้ยจริงเนาะมันราคาขึ้นนะ
เออบอกได้ถ้าจะถ้าจะจองโทรหาใครอาจารย์พี่หนุ่ยโทรหาใคร
อ่า
อ้าวถ้าสนใจนะศูนย์ สอง หก แปด หก หนึ่ง แปด แปด แปด
นี
นี
โอ่เคกดเลยนะ
่
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมัน
ไปต่อกันที่สินทรัพย์ข้อที่สามครับ เป็นบ้านเดี่ยวที่อยู่โครงการ The Elegance เพชรเกษม แปดสิบเอ็ด มาอีกฝั่งหนึ่งเลยฝั่งธน
อืม
สามารถเข้าออกได้หลายทางนะทั้งถนนเพชรเกษมแล้วก็บางบอนนะครับเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นบ้านนี้เป็นบ้านแปลงมุมนะครับหลังแรกของหมู่บ้านเลยเข้ามาก็เจอเลยนะฮะที่ดินด้านทิศใต้
อืมร้อยห้าสิบสี่โอ้ยโอโถง
โอ้ยกว้างมากเลย
อันนี้สวยอันนี้สวย
กว้างประมาณ ยี่สิบแปดเมตรมีเนื้อที่เท่าไหร่รู้ไหม
เออ
หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดสี่ ตารางวาสี่ห้องนอนห้าห้องน้ำส่วนกลางก็มีสระว่ายน้ำด้วยมีสวนสาธารณะมีฟิตเนสระบบรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับทุกคนคิดว่าสินทรัพย์มือสองข้อที่สามนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้ฉันต้องไม่พลาด
อันนี้ฉันพลาดได้ นี่
เพราะเธอชนะแล้วจ้ะ
ส่วนฉันแล้วแต่เลย
คุณออกไปกาญจนาภิเษกทะลุได้เลยนี่
ใช่
ใช่
ฉันเก่งฉันดูทุกทางบ้านฉันมีอยู่ทุกทิศจ้ะ
คุณคุณคือพิธีกรหรือคุณคือ Google Map
<laughs> ฉันอยู่ทุกทิศจ้ะเป๊กก็ใกล้เคียงอยู่ดีเนอะอีเป๊กเก่งอะ
ขี้เกียจเปลี่ยนแล้วผมไม่เปลี่ยนผมคิดมันชนะไปแล้วอ่ะนี่
แพทจะเพิ่มได้อีกนิดนึง
ไม่แต่ราคาน่าจะประมาณนี้ ทำไงได้
เธอเป๊กกับแพทล้อกันจ้ะข้อนี้ล้อกันใช่ไหมฮะนักเรียนชายนักเรียนหญิงส่วนอาจารย์ใหญ่อาจารย์ใหญ่ตอบไปเลยจ้ะยี่สิบ
อ๋อครับ
Oh my god
ไม่แต่ยี่สิบก็อยู่ในใจเหมือนกัน
ว่าไม่แน่อาจจะเป็นไปได้พื้นที่เขาใหญ่
ก็ได้อยู่เพราะว่าหลังใหญ่มาก
แค่ว่าเพชรเกษมแปดสิบความรู้สึก
แปดสิบเอ็ด
แปดสิบไม่ไกล
เลยเลยช่องสามไปนิดนึง
เลยช่องสามหรอ
โอ้ยน้องแขมเลยเหรอ
นิดเดียว
ไม่ถึงหนองแขม
คุณเถียงคุณเถียงพิธีกรเหรอ ดิฉันรู้ทุกทิศ
อ๋อเหรอ
เลยหนองแขมไหมคะ
อยู่ตรงหนองแขมแล้วครับ
ใช่ตรงนั้นเลยเดินช่องสามไปนิดเดียว
เฉลยเลยอยากรู้มาก
โอเค และราคาสินทรัพย์ที่ yes ที่สุดคือ
ยี่สิบเอ็ด
อ้าวถูกมากเลยสิบสามล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น
ถูกมาก
ถ้าเธอออกตัวนิดได้ไหมคือกันฉันแบบอับอายอ่ะคือฉันเห็นดูด้วยสภาพของบ้านในในความที่ไม่รู้เรื่องของอสังหานะฮะฉันก็มองว่าด้วยราคามูลค่าน่าจะประมาณเนี้ยแต่พอราคาจริงมาคุณเอ้ยฉันอยากจะควักเงินซื้อตอนนี้เลยคุณขา
โอ้โห
อาจารย์
จริง
จริง
อาจารย์ทายผิดสามข้อเลยอ่ะอาจารย์จะพักงานสักกี่เดือนดีจ๊ะ
คุณขาท่านผู้ชมดิฉันมาในแง่ของฮวงจุ้ยไม่ใช่ตัวเลขคุณอย่าสับสน
ได้ครับ
โอเคอาจารย์แก้ตัวตรงนี้สองรอบแล้ว
ดิฉันเป็นฮวงจุ้ยฉันดูเรื่องบ้านค่ะคุณขาบ้านอยู่ยังไงแล้วรวยแต่เรื่องตัวเลขฉันไม่รู้ซึ่งฉันไม่ผิดตัวเลขผิดเนี่ยไม่
ไม่มีใครว่าเลย
ไม่มีใครว่าอะไร
ได้
เอาเป็นแค่
เลย
ฮะ
เกมเราไม่กดดันกันอาจารย์
อยากนั่งทาลิปสติกก่อนตอนอาจารย์พูด ผู้ที่ทายราคาดีที่สุดสองท่านก็คือคุณแป๊กกับคุณแพทค่ะ
พี่หนุ่ยทำไมบ้านหลังนี้มันถูกจังเลยอ่ะ
อันนี้ต้องบอกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวา สี่นอนห้าน้ำ ทำเลเนี่ยถ้าคนทำงานอยู่โซนนู้นเนี่ย ก็จะรู้ดีว่าโซนบางบอนเนี่ยแล้วก็ตรงเพชรเกษมแปดสิบเอ็ดตรงที่ที่โครงการนี้ตั้งอยู่เนี่ย
ครับ
เป็นเป็นทำเลที่ที่ดีนะครับด้วยความที่หลังเนี้ยอยู่ต้นโครงการเข้าไปปุ๊บก็เจอเลยเนี่ยมันมันเดินทางสบายกว่าครับกับคนที่อยู่ท้ายๆโครงการอย่างเงี้ยต้องมีรถต้องมีอะไรไม่งั้นเข้าออกไม่สะดวกนะ
ครับ
อ่า
ครับของเราอยู่หน้าโครงการเนี่ยเราเราเราได้เปรียบเราติดถนนอยู่แล้วด้วยนะครับแล้วก็ปกติหน้าหน้าโครงการหมู่บ้านเนี่ยมีรปภเนาะ
ติดถนนอยู่แล้ว
เราอยู่ตรงนั้นเนี่ยเหมือนรปภดูแลเรายี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะ
นี่
อ่าครับ
หลังนี้เห็นไหมเซอร์ไพรส์เลยกับราคาคุ้มไหมฮะคุณเป๊กหลังนี้
คุ้มมาก ถ้าดูโครงการแล้วก็ถือว่าอ่ะก็ยังมีชื่ออยู่ แล้วก็เป็นโครงการที่เหมือนสร้างมาไม่นาน ฉะนั้นเรื่องระบบทั้งเรื่องน้ำไฟต่างๆยังดีอยู่อันนี้ยังใหม่อยู่เลย
อ่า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 
คือแค่ผมว่าแก้วอลเปเปอร์แล้วแล้วแต่เขาอยากจะเปลี่ยนผนังยังไง landscape สวนไม่ได้ใหญ่มากที่ต้องลงอะไรขนาดนั้น ลงแค่ สองสามแสนก็สามารถปรับได้แล้ว แต่ส่วนตัวข้างในก็อาจจะหนึ่งล้านสองล้านผมว่าก็ทำให้เป็นบ้านหลังใหม่โฉมใหม่ได้เลย ถ้าใครอยู่แถวนั้นผมว่าคุ้ม
เนอะ เนี่ยหน้าบ้านโอ่อ่ามากเลยอาจารย์หน้าบ้านเป็นไง
ตินิดหนึ่งค่ะคุณเห็นระหว่างตัวที่เป็นช่องว่างตรงกลางตัวห้องที่ออกโผล่มาแบบนี้ฮะอันนี้จริงๆต้องหาน้ำเนี่ยมาอยู่จุดกึ่งกลางเพื่อเชื่อมระหว่างตัวสองช่วงเนี่ยเพราะน้ำเนี่ยจะเป็นตัวเชื่อมซับส่วนตัวเลขเนี่ยก็คือเก้าแปดเก้าเนี่ยก็คือเปรียบเสมือนเก้าเนี่ยเปรียบเสมือนเปลี่ยนจากเรื่องร้ายกลายเป็นเรื่องดีแปดคือการเงินปิดท้ายด้วยแปดสิบห้า แปดคือการเงินที่ดีห้าคือความสุขตกเลขหนึ่งคือชัยชนะและความสำเร็จภาพรวมตัวเลขดีเพิ่มน้ำลงหน่อยใครเป็นเจ้าของคนใหม่เลิศค่ะ
นี่ถือว่ารอดครับอีกหนึ่งหลังของเราปรบมือค่ะ เราทายกันไปครบเรียบร้อยทั้งสามข้อแล้วและคนที่ทายราคาสังหามือสองได้เยอะที่สุดก็คือแป๊กสามข้อ แพทตามมาใกล้ๆหนึ่งข้อ ส่วนอาจารย์ไกลมากไม่ถูกสักข้อค่ะ ไม่ถูกเหมือนเดิมค่ะ
ดิฉันยืนยันคำเดิมค่ะดิฉันมาในเรื่องของฮวงจุ้ยไม่ใช่ตัวเลขค่ะ
เออ
เชื่อค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ผมก็มาในพิธีกรรายการแจ๋วเหมือนกันค่ะ
วิเคราะห์วิเคราะห์อะไรค่ะ
อ๋อละ
อย่าไปแย่งเขาค่ะ
สี่คนนี้เหมือนเหมือนอยู่รายการแจ๋วเลยค่ะ วันนี้ไม่ได้รู้สึกเป็นนักรีวิวอสังหาเลยค่ะ
นอกจากคุณจะได้ความสนุกเทคนิคการซื้อบ้านมือสองแล้วนะฮะเรายังมีของมาแจกด้วยรายการของเราดีมากเลยนะเออแจกอะไรฮะ Sam Wireless Earphone นะฮะหูฟังไร้สายเชื่อมต่อง่ายเสียงใสกริบเลยนะฮะใครที่ส่งข้อความ inbox เข้ามาที่เพจ Facebook นะครับรายการ I Say Yes อสังหานี้พี่ว่าใช่หรือมาที่ ไลน์ at samline นะครับว่าสนใจสินทรัพย์มือสองของแซมพร้อมส่งชื่อแล้วก็เบอร์โทรเพื่ออนุญาตให้ผู้เชี่ยวชาญของแซมเนี่ยติดต่อกลับไปพูดคุยหน่อยนะฮะให้คำปรึกษานะครับรีบส่งข้อสงสัยหรือความสนใจของคุณเนี่ยเข้ามาใน inbox กันก่อนได้เลยนะครับเพราะว่าเรามีจำกัดนะฮะ และถ้าใครอยากดูอสังหามือสองเพิ่มเติมนะครับไปดูสินทรัพย์เด็ดๆเพิ่มเติมได้เลยที่เพจนะครับ I say yes อสังหานี้พี่ว่าใช่มีอสังหามือสองเด็ดๆในนั้นอีกเพียบเลยนะครับเข้าไปกดติดตาม follow กันได้เลยนะครับและใครที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวหรือมองอสังหามือสองเนี่ยนะแนะนำเข้าไปที่นี่ครับแซมได้เลยนะฮะแซมคืออะไรแซมคือบริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทจำกัดศูนย์รวมอสังหาริมทรัพย์มือสองขนาดใหญ่ของประเทศที่บริหารจัดการสินทรัพย์แก้ไขและป้องกันปัญหาหนี้สินปรับโครงสร้างหนี้และฟื้นฟู เอ็น พี แอล เพื่อประโยชน์ต่อเศรษฐกิจและสังคมเป็นองค์กรที่ธนาคารแห่งประเทศไทยมอบหมายให้ดูแลโครงการคลินิกแก้หนี้จัดการสินทรัพย์มาอย่างยาวนานมากกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะครับมั่นใจได้เลยว่าทรัพย์มือสองที่มีคุณภาพแน่นอน ดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท แซม ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือสอบถามเพิ่มเติมก็โทรไปที่ ศูนย์ สอง หก แปด หก หนึ่ง แปด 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 ทักไปคุยไลน์ก็ได้นะฮะ ไลน์ แอดนะครับ แซมไลน์ มีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยตอบคำถามทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นให้อยู่หน้าจอนี้ได้เลยเงื่อนไขเป็นไปตามที่บสสกำหนดเพราะอะไรครับแพท
ซับมือสองต้องแซมค่ะ
งานง่ายนะคะคุณ
พวกฉันไม่ใช่พิธีกร
นี่แพทเป็นไงบ้างมารายการของเราได้เทคนิคการเลือกซื้ออสังหามือสองไงบ้าง
เยอะมากเยอะมากอย่างแรกเดี๋ยวกลับไปดูก่อนเลยว่าแถวระแวกบ้านเนี่ยมีแซมเขาดูแลอยู่หรือเปล่า
เยอะ
เออพอถ้าแซมดูแลอยู่แพทก็จะดิวกับพี่หนุ่ยเลยว่าให้
ดีมาก
ว่าให้รวบบ้านหลังนั้นให้หน่อย
คุณเหมือนคุณอ้นศรีพันธ์เนี่ยได้ไลน์คุณพี่หนุ่ยแซมไปแล้วนะฮะ
นี่ไงล่ะแพทก็จะเอาไปรวบแถวนั้นเลยแล้วก็แล้วก็จะเชิญอาจารย์เชียงแสไปดูเรื่องขั้นบันไดอันแรกแล้วก็จะจ้างคุณ
ค่ะยินดีค่ะ
อาจารย์วิเคราะห์
เขา อาจารย์วิเคราะห์
ถ้าเกิดว่าน้ำขวาน้ำซ้ายน้ำขวาไฟซ้ายล่ะ
เราโยกได้เลย เป็นคนทุบบ้านบ่อยมาก
เปลี่ยนที่ได้เลย
อย่าได้ใครอย่าได้ทัก
อย่าได้ทัก
กระจกไม่มีแล้วนะ
เออ
ทุบหมดแล้ว
กูเรียกจ้างมาฉาบกระจกเลย
ชอบเลย ทุกวันนี้ที่บ้านไม่มีประตูนะคะเปิดโล่งค่ะเพราะว่า
งงมากฉาบแล้วทุบทุบแล้วฉาบเปลี่ยนอุ้ย
บ้านคนจีนเขาห้ามทุบนะมันจะไม่ดี
ฉันไม่ได้สนเลยฉันเอาแต่ตัวโอ้ยมาเลยค่ะ
เออ
ซึ่งไม่ใช่ฉันแน่นอน
ใช่
เออ
เพราะแซมเลือกแล้ว
อ่าเห็นไหม
ต้องลาแล้ว อี พี นี้อ่ะ อี พี หน้าเป็นเรื่องคอนโดคุณผู้ชมห้ามพลาดเลยนะครับเพราะว่าเราจะมาบอกเทคนิคฮวงจุ้ยคอนโดที่ต้องศึกษาก่อนซื้อ อย่าลืมนะฮะซับมือสองต้องแซม เป็นการเน้นย้ำค่ะต้องแซมเท่านั้น
ลูกค้าซื้อแล้ว
แล้วกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะฮะแซม Present I Say Yes อสังหานี้พี่ว่าใช่นะครับรายการสำหรับคนที่ใช่ถ้าคุณสนใจอสังหามือสอง
ฝากกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะคะ
กดแชร์ด้วยครับ
และกด subscribe ด้วยค่ะ
กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งไว้รอเลยนะครับ
อ่าหมดเวลาแล้วพวกเราลาไปก่อนนะฮะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เท่าที่ฟังนะเดี๋ยวสรุปให้ฟังนิดหนึ่งนะฮะ
โอเคโอเค
ปัดยึด
โบท็อกเข้าที่เหรอ
ใช่ค่ะ
โบท็อกรัดแกนเหรอ
โอ้ค่ะโอ้ค่ะข้าวนะฮะ
งงมากอยู่ดีๆ
เพิ่งฉีดเมื่อคืนนะฮะ
โง่ให้คุณเปลี่ยนนะคะคุณเอกกี้คุณดึงคุณตึงคุณยานค่ะคุณขา
นี่ฮะ คุณเกียรติฉันบังคะ
เออ
นี่คุณได้มาเป็น อีพี ที่สี่แล้วนะคะ
โทษนะดิฉันโทษนะดิฉันมารายการอะไรอ่ะ
ดิฉัน request คุณมา request
Request request request
request คุณมานะคะ
อ๋อตายคุณคุณเป็นผู้มีพระคุณคุณทวงบุญคุณว่างั้น
อ๋อ ช่วง
อาจารย์หนุ่ย
คุณขา
ช่วยดิฉัน
อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์ด้วยค่ะ
กดแชร์ด้วยครับ
ฝากด้วยครับ
เอา
อะไรกดสับอะไร
เดี๋ยวสิฉันก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่
อาจารย์ซินแส
เดี๋ยวสิ
นั่งมัน
ไม่ใช่เดี๋ยวสิ
มุมนี้ไม่
นี่
นั่งแข็ง
เห็น
ไม่ใช่ไม่ใช่มันไหลเหมือนกดชักโครกเลยฉันทำไปตามไม่ทันเอาใหม่
เลย
ห้า
เริ่มใหม่โอเคเอาใหม่
สี่สามสอง